ชัดมากไหมครับ ชัดมากครับทางเฟซบุ๊กครับชัดกว่า
ดูไปดูแม่แป้งกับแม่ต่ายลงน้ำนะคะ ช่องใหญ่
ชัดมากไหมครับ ชัดมากครับทางเฟซบุ๊กครับชัดกว่า
<laughs> จะพาแม่แป้งไปลงน้ำนะคะ แม่แป้งกับแม่อะไรนะ แม่ต่ายค่ะ แม่ปีใหม่
ไปแล้วครับไปแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แม่
ไปแล้วสองสาวเพื่อนซี จะไปอาบน้ำกันนะคะ
แม่แม่ไปไหนกันคะไปลงน้ำค่ะ ไปอาบน้ำ
มาค่ะมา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 ให้กำลังใจค่ะ มาชวนปีใหม่นะคะไปลงทางไหน โอ้มีสั่งเขาตัว
อ๋อเพื่อนสาวของแม่แป้ง ใช่ค่ะ ไปกับเพื่อนสาว
น้ำนะคะมาเล่นน้ำ
พ่ออู๊ดไม่พาแม่ฟ้าใสมาด้วย พ่ออู๊ดน่าจะไม่ว่างนะคะ แม่แป้งผสมพันธุ์แล้วหรือคะ ยังค่ะ ยัง
จังเลย ไปเล่นน้ำสนุกสนานกันใช่ไหม น้องจ๋า
พ่อเลินห่วงลูกสาว พ่อเลิน
โรงเรียนเริ่มยังค่ะโรงเรียนยังไม่เริ่มนะคะแต่ว่าเราพา
แม่แป้งยังห่วงน้องดาวค่ะน่า
ลงมาเล่นน้ำนะคะ
พ่อเลินก็เลยพาแม่แป้งกลับก่อน
โอ้เขาเรียกเครื่องสางเขามาลงน้ำ
<laughs>
อืมอ้าวใครจะเป็นฝ่ายลงก่อนกันเอา เราก็จะค่อยๆลงนะคะ อืม ไม่ทันทีเดียว สาวๆลงน้ำแล้วจะเป็นยังไง โอเคนะแม่แม่
แม่แป้งกับแม่ปีใหม่จ้าใช่ค่ะ
สองลูกนี้อยู่ค่ะ
แม่แป้งกับแม่ปีใหม่
หนีมาเล่นน้ำแล้ว ปล่อยให้ลูกๆอยู่โรงเรียนนะคะ ไปแล้วครับ ลงพร้อมกันเลยนะคะนี่โอ้โห โอ้
ดูนะคะ
ลงพร้อมกันเลยเก้าค่ะ
นานๆนานๆทีแม่แป้งจะมาลงน้ำนะคะ
แม่แป้งจะเปียกตัวแล้วแต่แม่ต่ายเรายังมองเห็นหลังอยู่เลยนะ เอามุดแล้วเอา ระวังตกน้ำเด้อพอพอ
สองเพื่อน
ไปอาบน้ำแล้วแล้วกินได้
สาวลงไปเล่นน้ำ ใช่ค่ะ
อาบน้ำน้ำพร้อมไปกับช้างเลยนะคะนี่ สงสัยพ่อเลินนี่จะอาบน้ำเสร็จเย็นเลยเปล่าเนี่ย แม่ต่ายเราเล่นดินเยอะเกินไปนะคะเต็มหลังเลย อาบน้ำเสร็จเราก็จะพาไปส่งที่บ้าน
วันนี้น้ำ ที่สระใสดีค่ะ
เอาแม่แป้งไปไว้กับแม่ต่ายที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะให้
มัน
น้องดาวสักพักเพื่อที่จะได้เอาไปหาพ่อดอยนะคะ
มันไม่ใสเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าแม่แป้งเป็นห่วงน้องดาวมาก สวัสดีค่ะแม่สมใจ โอ้สวัสดีค่ะน้องซาร่า มามาดูช้างเล่นน้ำนะคะ
ดีค่ะแม่แป้งจะได้ผ่อนคลาย ใช่ค่ะ
แม่ต่ายกับแม่แป้งนะคะ น้ำก็สะอาดอยู่นะคะ อืม น้ำสะอาดอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำถ่ายเทอยู่ค่ะ น้ำไม่สวยเหมือนแต่ก่อนเนาะแม่ตายคือขึ้นมาไว้แต่
สบายตัวเลยนานๆจะได้ลงเล่นน้ำสักทีใช่ค่ะ
แม่ตายเป็นโรคยันน้ำบ่ เออเพื่อนสาวไม่มานะคะ
แม่แป้ง นานๆทีจะได้เล่นซานิ
<laughs> กลับไปหาเพื่อนสาวเลย
เจ๊แป้งกับเจ๊ต่ายอาบน้ำด้วยกัน
น่ารักจังเลย
นานๆทีได้อาบน้ำด้วยกันค่ะ
ดูดูดูแม่แม่ต่ายเราทันแม่แป้งนะคะ
โอ้ย
รีบรีบค่ะรีบรีบค่ะรีบรีบ
<laughs> สาอนุดัต
รีบมาก กลัวไม่ทันเพื่อน
<laughs>
<laughs> โอ้ไม่เอาค่ะเกรงใจค่ะน้ำนี่ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวไปอาบที่บ้านดีกว่าโอ้รีบมากดู <laughs> แม่แป้งกลัวไม่ทันเพื่อนสาว
สาวๆมาสปา
อือ
ขัดสีชวีวัน <laughs> ขึ้นจากน้ำก็คุยกันใช่ค่ะ อืมอืม
บ้านแม่ต่ายนะคะก็ที่จะไป แม่แป้งไปขี่ไปด้วยกันนะคะ
แม่แป้งกับแม่ต่ายสนุกหรือเปล่าคะแม่แป้งบอกสนุกค่ะ แม่แป้งน่าจะไปผูกที่บ้านแม่ ไปผูกที่บ้านแม่สมนะคะ อ้าวไปบ้านเลยเหรอ นะคะ ไปดูน้องดาวกันนะคะ หนึ่งกลับบ้านให้แม่แป้ง
เอาไปท้อง
กับแม่ต่ายไปผูกที่บ้านแม่สมนะคะ
อยากเห็น
แม่สมผอมคือแม่แป้ง แม่ว่อนอ้วนคือแม่ต่าย ทำไมเอาแม่แป้งไปผูกบ้านแม่สมคะ น่าจะไปผูกไปผูก ไปผูกเล่นนะคะ ไปให้แม่แป้งผ่อนคลาย
เอา
พ่อเลินพาแม่แป้งไปผูกบ้านแม่ตาย คงจะอยากให้ หายห่วงอ้วนด้วยหรือเปล่า น่าจะให้ผ่อนคลาย ผูกอยู่แต่ที่เดิมนะคะ แม่แป้งเปลี่ยนบรรยากาศใช่ค่ะ แม่
อะไร ก็ไล่ต่อไปว่า มันได้กี่นาทีแล้ว
สิบ
เอ้า หาแม่แป้งแม่แป้งเป็นยังไงแน่
ก็ ก็ไปเล่นบ้านแม่ตาย
ไปเล่นบ้าน
ไปผูกอยู่นั่น พ่อบอก น้องเฟิร์นช่องน้องดาวไม่ค่อยแจ้งเตือนค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อยู่บ้านไอ้อ้วน มุดเต้าอย่างเดียวเลย สวัสดีครับน้องดาว สวัสดีค่ะ
ช่องพี่ปีใหม่นะคะแม่ไก่จะขอจบไลฟ์ไว้ซ้ำนี้ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กับน้องๆ
ฟังเพลงพ่อวุฒิก็ติดต่อมาได้นะครับ
ยังยังบ่ทันจบอยู่ติ
ฟังเพลงพ่อวุฒิติดต่อมาได้นะครับ
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังติดต่อเจ้าไปเฮ็ดหยัง
เอาไปกินอาหารแล้วเนาะ
แล้วค่าจ้างพ่ออุ๊ดสี่ตะกร้า
จัดให้หน่อยค่ะ จากคุณนีอีกสี่ตะกร้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ
ขอบคุณมากนะคะ คุณนีขอบคุณมากๆค่ะ
อ้วนร้อยท่าร้านเบดา
เจ้าสิได้หลายกว่านี้
เอาสรุปว่าพ่อต้องเอาแม่แป้งไปผูกที่บ้านพี่ปีใหม่
ใช่ค่ะ
เอาไปฝากตรงนั้นไว้ให้พี่พ่อเสียงดูแลหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่รู้พ่อบอกไปผูกไปผูกเล่นก่อน
ว่าอาจจะมีที่ผูกแม่สมแม่สมถามหน่อย พ่อพ่อน้องดาวเอาช้างไปฝากที่บ้านคุณเลยบอก
ใช่แล้ว
ว่าหรือว่ายังไงไปฝาก
เอาเอาแม่แป้ง เอาแม่แป้งอะไปผูกไว้กับแม่ต่ายเลย เออไปผูกไว้ด้วยกันที่บ้าน
จะให้ห่าง
ให้ห่าง
ให้ห่างดาว
แม่แป้งเป็นห่วงหมูอ้วนไม่หาพ่อดอน
อ๋อจ้ะโอเคเข้าใจแล้วนึกว่าไปไหนกันไม่เห็นช้างหาย ตกใจหมดนึกว่าเล่นน้ำแล้วไม่ยอมขึ้น
ขึ้นแล้วไปบ้านแล้ว
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะฝากให้สมดูแลด้วย
แต่พ่ออ้วน
แม่ ต่อหน่อย
ว่าไงลูก
ต่อหน่อย
อะไรเอฟ ซี ว่ายังไง
แม่ต่อหน่อย
ก็
ต่อหน่อย <laughs> ไลฟ์ต่อหน่อย
ต่อไลฟ์มันได้กี่นาทีแล้ว ตื่นขาน้องดาวกัดจริงๆ อ๋อ เดี๋ยว ตอนนี้แม่แป้งเราไปอยู่กับ ไปอยู่กับพ่อ เอ้ย ไปอยู่กับพี่แม่พี่ปีนะคะ ไปอยู่กับเพื่อนสาวนะคะ ก็ ฝากแม่สมกับพ่อเสมดูแลแม่แป้งด้วย เพราะว่าเอาแม่แป้งห่างหมูดาวสักระยะนะคะ เพราะว่าแม่แป้งห่วงหมูดาวมาก เพื่อจะให้แม่แป้งได้เข้าไปหาพ่อดอยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ไปดูต่อไลฟ์สดที่ช่องพังปีใหม่ได้นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ